สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สร้างธุรกิจล้างรถหยอดเหรียญแบบมืออาชีพ ผมตั้งตระกูลครับ และก่อนที่เราจะเจาะลึกประเด็นสำคัญในวันนี้สำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตาม สามารถกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์เชิงลึก ที่เราจะนำเสนอต่อไปครับ วันนี้เราจะมาพิจารณากันในประเด็นที่น่าสนใจ และอาจจะอยู่ในความสนใจของหลายท่าน ที่กำลังมองหาโอกาสทางธุรกิจ หรือแม้แต่ผู้ที่กำลังดำเนินธุรกิจอยู่ นั่นคือ ธุรกิจล้างรถหยอดเหรียญครับ ภาพจำของธุรกิจนี้ในอดีต อาจจะเป็นลักษณะของเสือนอนกิน ที่ให้ผลตอบแทนโดยไม่ต้องบริหารจัดการมากนัก แต่จากข้อมูลและสิ่งที่ผมได้สังเกตการในวงการนี้มาเป็นระยะเวลาหนึ่ง ผมพบว่าภูมิทัศน์ของธุรกิจนี้มีความซับซ้อน และเผชิญกับความท้าทายที่มากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะในสภาวะปัจจุบัน ที่เราเห็นสัญญาณการประกาศเซ้ง หรือการออกจากธุรกิจนี้ถี่ขึ้น ปัจจัยสำคัญที่เราต้องนำมาวิเคราะห์เป็นอันดับแรกคือ ความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนต่อโมเดลธุรกิจ และความพร้อมของผู้ประกอบการครับ มีกรณีศึกษาจำนวนไม่น้อย ที่ผู้ประกอบการกระโดดเข้ามาในธุรกิจนี้ โดยอาจจะยังขาดการประเมินประสบการณ์ และความพร้อมทางธุรกิจอย่างรอบด้าน หลายท่านอาจจะมองว่าความง่ายในการเริ่มต้นเป็นจุดเด่น โดยมีเพียงเครื่องจักร และทำเลที่ตั้งที่ดีก็เพียงพอ แต่ในความเป็นจริง การบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ การวางแผนทางการเงินที่รัดกุม กลยุทธ์ทางการตลาดที่เฉียบคม และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การบำรุงรักษาระบบและอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งรวมถึงปั๊มน้ำแรงดันสูง ปั๊มลม เครื่องดูดฝุ่น หรือแม้แต่อุปกรณ์สิ้นเปลืองอย่างหัวฉีดและสายฉีด ถือเป็นองค์ประกอบที่จุกจิก และมีต้นทุนที่ต้องบริหารจัดการอย่างใกล้ชิด หากละเลยในจุดนี้ อาจนำไปสู่ค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมที่สูงเกินคาดการณ์ได้ครับ ประเด็นต่อมาที่เราต้องพิจารณาคือ พลวัตการแข่งขันในตลาดที่ทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นครับ เมื่อโมเดลธุรกิจหนึ่งดูเหมือนจะมีศักยภาพ และสร้างผลตอบแทนได้ดี ย่อมเป็นธรรมดาที่จะดึงดูดผู้เล่นรายใหม่เข้ามาในตลาด การเพิ่มขึ้นของจำนวนร้านล้างรถหยอดเหรียญส่งผลให้เกิดการแข่งขันที่สูงขึ้น ทั้งในแง่ของส่วนแบ่งตลาด และกลยุทธ์ราคา ซึ่งบ่อยครั้งนำไปสู่การตัดราคา ที่อาจส่งผลกระทบต่อความสามารถในการทำกำไรในระยะยาว คำถามสำคัญสำหรับผู้ประกอบการคือ จะสร้างความแตกต่างและคุณค่าที่โดดเด่นอย่างไร เพื่อให้ลูกค้ายังคงเลือกใช้บริการของเรา ท่ามกลางตัวเลือกที่หลากหลาย ปัจจัยที่ สาม ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดคือ การตัดสินใจเลือกทำเลที่ตั้ง หรือ location strategy ครับ การประเมินศักยภาพของทำเลที่ตั้ง เป็นมากกว่าแค่มองหาพื้นที่ว่างในราคาที่เหมาะสม การวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายในพื้นที่นั้น ลักษณะการสัญจร ความสะดวกในการเข้าถึง และแม้แต่การพิจารณาคู่แข่งในรัศมีใกล้เคียง ล้วนเป็นองค์ประกอบที่ต้องนำมาพิจารณาอย่างละเอียด การตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไป โดยขาดการวิเคราะห์ที่รอบด้าน อาจนำไปสู่สถานการณ์ที่น่าเสียดายคือ มีร้านแต่ไม่มีลูกค้า อีกมิติหนึ่งที่มักถูกมองข้าม แต่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อกระแสเงินสด และความยั่งยืนของธุรกิจคือ ต้นทุนแฝงและภาระค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดครับ นอกเหนือจากต้นทุนเริ่มต้นแล้ว ผู้ประกอบการต้องเผชิญกับค่าใช้จ่ายดำเนินการต่อเนื่อง เช่น ค่าน้ำ ค่าไฟฟ้า ที่อาจมีความผันผวนและสูงกว่าที่ประเมินไว้เบื้องต้น ค่าซ่อมบำรุงอุปกรณ์ดังที่กล่าวไปแล้ว และที่สำคัญคือการจัดการระบบน้ำเสีย ให้เป็นไปตามข้อกำหนดทางกฎหมาย ซึ่งหากไม่ปฏิบัติตาม อาจนำไปสู่ปัญหาการร้องเรียน หรือค่าปรับ นอกจากนี้ ภาระทางภาษีเช่น ภาษีป้าย และภาษีโรงเรือน ก็เป็นค่าใช้จ่ายประจำที่ต้องถูกนำมาคำนวณในแผนธุรกิจอย่างรอบคอบ การขาดการวางแผนที่ดีในส่วนนี้ อาจส่งผลให้ธุรกิจขาดสภาพคล่องได้ครับ และสุดท้าย ปัจจัยที่ส่งผลทั้งตัวธุรกิจ และตัวผู้ประกอบการเองคือ การท้าทายในการบริหารจัดการการดำเนินงานรายวัน และความเหนื่อยล้าที่อาจเกิดขึ้น Operational Challenges and Burnout ครับ แม้ธุรกิจล้างรถหยอดเหรียญจะมองว่าใช้แรงงานคนน้อย แต่ก็มีรายละเอียดปลีกย่อยในการบริหารจัดการ ที่ต้องการความใส่ใจอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการเหรียญ การแก้ไขปัญหาเครื่องรับเหรียญหรือธนบัตรขัดข้อง การรับมือกับความเสียหายของอุปกรณ์ ที่อาจเกิดจากการใช้งานของลูกค้า หรือแม้แต่การบริหารเวลาสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจนี้เป็นอาชีพเสริม สิ่งเหล่านี้เมื่อสะสมเป็นเวลานาน อาจนำไปสู่ความเครียดและความท้อแท้ได้ หากไม่มีระบบหรือกระบวนการที่ดีพอในการรับมือ อย่างไรก็ตาม การที่เรานำเสนอความท้าทายเหล่านี้ ไม่ได้หมายความว่าธุรกิจล้างรถหยอดเหรียญจะไม่มีโอกาสเติบโตอีกต่อไปนะครับ แต่เป็นการชี้ให้เห็นถึงความจำเป็น ในการปรับกระบวนทัศน์แฮตและเตรียมความพร้อมอย่างรอบด้านมากยิ่งขึ้น ในทางกลับกัน ผู้ประกอบการที่สามารถศึกษาข้อมูลอย่างลึกซึ้ง วางแผนธุรกิจอย่างรัดกุม ให้ความสำคัญกับการบริการลูกค้า และไม่หยุดนิ่งที่จะเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อนำมาปรับใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพ และสร้างประสบการณ์ที่ดีขึ้น ย่อมมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ และสร้างธุรกิจที่เติบโตได้อย่างยั่งยืน แม้ในสภาวะตลาด ที่มีการแข่งขันสูง และเต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนจบ หวังว่ามุมมองและบทวิเคราะห์ที่นำมาฝาก จะเป็นประโยชน์และจุดประกายความคิดให้กับทุกท่าน ไม่มากก็น้อย เพื่อนำไปปรับใช้และสร้างการเปลี่ยนแปลงต่อไป แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ